เจริญพรผู้มีบุญทุกท่าน พระพุทธเจ้าท่านให้เรา เลือกถวาย หรือเลือกทำบุญในเนื้อนาบุญที่ดี ก็คือพระที่มีศีล มีธรรม หรือบางทีพระที่ ท่านมีรูปเดียวแม้แต่สมณเณร เราถวายสังฆทาน หรือคิดเจาะจงต่อพระอรหันต์เจาะจงต่อพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นสังฆทานเหมือนกัน เหตุนั้นเราจะไปเลือกให้ เลือกพระแล้วคิดว่าพระองค์นี้ไม่มีศีลเราได้บุญน้อยไม่ใช่ ต้องคิดว่าเราถวายแก่พระรูปนี้คณะสงฆ์นี้ เป็นเนื้อนาบุญท่านเป็นตัวแทนให้กับเรา เพราะว่าท่านรับแล้วเนี่ย เราก็มีจิตคิดปรารถนาที่จะถวายแก่พระอรหันต์ ซึ่งอยู่ทั่วโลกทั่วจักรวาล ซึ่งท่านบางรูป อาจจะอยู่ในถ้ำอยู่ในป่าหิมพานต์ได้ปฏิบัติธรรม เข้าฌานสมาบัติแล้วก็รู้ด้วยจิตของท่าน รู้ด้วยฤทธิ์ของท่าน เราอุทิศถวายปรารถนา ของเราอยากได้อะไร อยากมีความเจริญรุ่งเรืองอะไรก็ได้ เหมือนกับการทำบุญในนาที่ดี ดังเช่นว่า มีอุบาสก ที่เขาทำบุญแก่พระสารีบุตรผู้ออกจากฌานสมาบัติ เมื่อทำแล้วมีจิตปลื้มปิติ ยินดีกับภรรยา ต่อมาก็ได้ เป็นมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สมบัติมาก คือสิ่งที่ทำไว้รอยไถที่ไถไว้กลายเป็นเงินกลายเป็นทอง หรือญาติโยมบางท่านในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ถวาย ทำให้ฝนรัตนเจ็ดหล่นลงมาเต็มบ้านเต็มรั้ว เหตุนั้นมันอยู่ที่จิตของเราที่เลื่อมใสแล้วก็ถวายโดยไม่เจาะโยงจง ถือว่าเราได้ทำบุญในเนื้อนาอันดีเนื้อนาอันประเสริฐ เหตุนั้น การทำบุญของเราเนี่ยจะต้องเลือกให้ในนาที่ดี ก็คือเป็นนาที่ไม่มีดอน เป็นนาที่ไม่มีหญ้า เป็นนาที่เต็มไปด้วยโคลนด้วยปุ๋ย ฉะนั้นเวลาเราทำบุญก็จะต้องเลือกนา หรือแล้วเลือกพระ ถ้ามีความจำเป็นเราก็เลือกพระที่ประพฤติปฏิบัติดี เราจึงได้บุญมาก ฉะนั้นพระที่เราจะถวายจะต้องเป็นพระที่มีศีล เป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรม ไม่ผิดศีล มีความเป็นลูกของพระตถาคต มีลูกของพระพุทธเจ้า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระที่เราจะทำบุญน่ะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างไร เราก็ดูที่กิจวัตรของท่านว่าพระองค์เนี้ย มีศีลหรือเปล่า มีศีลมีธรรมหรือเปล่า สวดมนต์ภาวนาหรือเปล่า หรือกวาดวิหารลานเจดีย์ปฏิบัติครูบาอาจารย์ เผยแผ่ธรรมะฟังปฏิโมกข์ปลงอาบัติ หรืออยู่ปริวาส ทำกิจวัตรของสงฆ์ครบ10อย่าง นั่นแหละถือว่าเป็นผู้ที่ ได้มีศีลครบปฏิบัติธรรมเป็นศิษย์ของตถาคต ฉะนั้น เรารู้วัดดูวัดของพระที่ประพฤติปฏิบัติดี เมื่อเราทำบุญเราก็มีจิต เลื่อมใส กุศลก็เกิดขึ้นแก่เราบุญก็ได้มาก ฉะนั้นอานิสงส์ที่ทำบุญเนี่ยผิดกัน เหมือนกับ ที่บุคคลใส่บาตรต่อพระอริยบุคคลครั้งเดียวแต่ได้บุญมาก แต่ก็มีเศรษฐีที่ถวาย ที่มอบเตาไฟ ที่ผิงไฟให้กับคนเป็นร้อย เมื่อตายไปแล้วก็ไปสวรรค์เหมือนกัน แต่อานิสงส์ยังสู้ทำบุญแก่พระอรหันต์ใส่บาตรครั้งเดียวไม่ได้ ก็ได้เป็นเทพบุตรผู้มีศักดิ์น้อยถึงแม้ว่าจะลงทุนเยอะ ลงทุนด้วยหม้อข้าวเตาไฟถ่านเพลิงให้โยมผิงได้บุญ ยังสู้ใส่บาตรทัพพีเดียวต่อพระอรหันต์ไม่ได้ฉะนั้นเวลาเราทำบุญเนี่ยเราก็จะต้อง เลือกทำ ฉะนั้นอุบาสกผู้ฉลาดในการให้ทานทายกผู้มีความฉลาดในการให้ทาน คือเวลาทำก็จะต้องมีความเข้าใจว่า อุทิศหรือถวายแก่พระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่ง พระเจ้าตรัสว่าพระองค์มีพระชนอยู่ก็ดี หรือปรินิพพานไปแล้วก็ดี เมื่อญาติโยมอุบาสกอุบาสิกามีจิตใจเลื่อมใสนึกถึงพระพุทธเจ้า อานิสงส์นั้นก็เท่ากัน เหตุนั้นโยมจะต้อง มีความระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้านะท่านรู้ท่านเห็น ทุกเพราะว่าท่านอยู่ทุกที่ แม้ในตัวเราดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าพระองค์อยู่ทุกที่ แม้แต่ในน้ำแม้แต่บนบกแม้แต่อากาศ หรือแม้แต่ตัวเรา มีภาษิตอะไรรับรอง ก็พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ฉะนั้นคนไหนที่เห็นธรรมได้รู้ธรรมเห็นธรรมะแม้แต่ในตัวเองที่ลมหายใจก็ตาม นั่นคือการได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติ เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมไปของสิ่งต่างๆในโลกนั่นก็คือได้ปฏิบัติธรรมนั่นคือการได้เห็นพระพุทธเจ้านั่นคือการได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเช่นกัน ฉะนั้นญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย เราก็จะต้องตระหนักเป็นผู้ฉลาดในการทำบุญทำกุศลด้วยเจริญพร